สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าออกใหม่นะครับ นั่นก็คือ ชานมเย็นไทยปรุงสำเร็จชนิดผง ตราโซลิโต้ นี่นะครับ ซองเลยนะครับซองใหญ่ๆนี่นะครับ ราคาที่ซื้อมานะครับ39 บาท ข้างในจะมีซองเล็กๆอย่างนี้ครับ3ซองนะครับ แต่ละซองน้ำหนัก30 กรัมนะครับ ส่วนประกอบในซองนะครับ มีส่วนประกอบดังนี้นะครับ ครีมเทียม น้ำตาล นมผง ชาผง ไฟเบอร์ คอลลาเจนและอื่นๆนะครับ เครื่องดื่มนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็นนะครับ คราวนี้เราจะชงแบบร้อนให้ดูก่อนนะครับ ผงชา1ซองนะครับ1ซอง30 กรัมนะครับ น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ เต็มแก้วพอดีก็150 ml พอดีนะครับ ชาสีสวยนะครับชาไทยนะครับ เป็นสูตรน้ำตาลน้อยไม่หวานนะครับ มีคอลลาเจนและก็มีไฟเบอร์ด้วยนะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราก็จะชงแบบเย็นนะครับ แบบร้อนก็1ซองแบบเย็นก็1ซองนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ130 ml น้ำร้อนจะน้อยกว่าแบบร้อนนะครับ หอมมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราก็จะ เทใส่น้ำแข็งแล้วนะครับ ร้อนก็อร่อยเย็นก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ